ตุ๊กตาแม่60 บาทตุ๊กตาพ่อ10 บาทเพราะว่า10 บาทก็เท่ได้นะไม่จำเป็นต้อง 60เพราะว่าแกะออกมาแล้วจะเจอความมหัศจรรย์
สีน้ำเงินน่ะ จริงๆพ่อไม่ควรแกะเลยพ่อไม่เคยเล่นตุ๊กตา
เฌอแตมบอกว่าไปแบบนี้ ถือหัวไปแบบนี้
อ๋อเวลาช้อปปิ้งไม่ต้องถือกระเป๋าถือหัวไปอย่างเงี้ยเหรอ
ทาดา10 บาท
โอ้อันนี้เป็นของไอของชิแตม
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหช้างบังหน้าพ่อเลย
บังไม่มิดด้วย
กลับมาอีกแล้วกลับ
กับ
ช้าง
อ้าว ไม่ใช่
ของ60 บาท
เจอกับของ10 บาทนะครับนี
นี่่มา
ในถุงนี้
ใช่เอาตั้งแต่ถุงเลยดีกว่าถุง
10 บาท
ช้าง
นี้ก็60นะจ๊ะถุงแม่นะคะจากร้าน60 บาทนะมันเป็นถุงพลาสติกไหม เชือกตรงที่จับเป็นเชือกแบบนี้นะ อย่างนี้ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบถุงช้อปปิ้งอะไว้เรางอกมาใส่ของที่ซื้อเยอะๆหนักๆไว้ใส่ของ
แล้วของพ่อหรอคะ
ของพ่อ10 บาทครับ
โอ้10 บาท
เป็นถุงมีสกรีนด้วยสีเหลืองนี่โอ้โหเขียนว่าอูฟถือไปไหนก็เท่เพราะว่า10 บาทก็เท่ได้นะไม่จำเป็นต้อง60
สีน้ำเงินอะ
บาทอ่ะใส่ของได้เหมือนกัน วัสดุเพราะว่ามันก็เกรด10 บาทอ่ะแต่มันใช้ได้นะ
ตอนดูไม่รู้สึกนะคะพอจับอะเป็นวัสดุที่ทนนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยออกผ้าเนาะเป็นผ้า
ของพ่อมีแป๊กด้วยนะครับนี่ไม่ต้องกลัวของหล่น
โอ้ของแม่ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเป็น
แป๊กโอ้โห
เป็นถุงนี้เลย
เพราะว่า 10 บาทคุ้มนะครับถุง
ของแม่เป็นถุงเฉยๆอย่างงี้ไว้หิ้ว
เวลาเราอยากจะไปไหน ไปตัวเปล่าเนี่ยเราก็พับถุงเก็บไว้หนีบกระเป๋าหลังไปก็ได้ใช่ไหมซื้อของกลับมาจากตลาดเนี่ย
มัน เหมือนเป็นถุงผ้าไงไม่เอาลดโลกร้อนไม่เอาถุงพลาสติก
ใช่ เราก็หิ้วของใบนี้กลับมาใส่นี้กลับมา
ใส่ แต่จริงๆอันนี้แม่มองว่า10 บาทก็พอเนอะมันราคามันห่างกันมากไปหน่อยเนาะ
ใช่
คุณพ่อชนะแหละมาดูของแม่แม่มีอะไรเด็ด10 บาท 60 บาท
ชิ้นนี้พ่อชนะ
ชาดา
ตุ๊กตาพ่อก็มี
น่ารักไหมอ่ะ
ตุ๊กตาแม่60 บาทตุ๊กตาพ่อ10 บาท
แก
ฉันชอบตัวนี้
อ้าว อะไรนะ
ฉันชอบตัวนี้
ฉันชอบตัวนี้
ตัวนี้หน้าตาสวยกว่านะครับ
อ่ะให้ดูหน้าตานะแม่ว่าหน้าตาตัวนี้ออกเป็นฝรั่งไหม ออกบาร์บี้ใช่ไหมเห็นไหม
นี่ออกบาร์บี้
อันนี้ออกญี่ปุ่นเลยล่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าอันนี้หน้าตาเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นจะเป็นยังไง
ต้องสัมผัสดูข้างในว้าว เฌอแตมตื่นเต้นมาก
ไม่มีใครมาตื่นเต้นกับแม่เลยแกะคนเดียว
หน้าตาเป็นบาร์บี้อ่ะแต่เป็นบาร์บี้ที่แบบว่า10 บาทอ่ะ
ดูผมดูกันนะเฮ้ย
เอาหัก หัก
ลองจับสิคะว่ามันเป็นยังไง
โอ้แต่รองเท้ามันหลวมนะคะ
อ๋อรองเท้าหลวมเหรอคะลูกรองเท้าหลุดไปแล้วเหรอคะให้พ่อดูรองเท้าหน่อย
นี่สาวน้อยคนนี้นะเขาไม่ได้มีรองเท้าเพราะเขามาในชุดว่ายน้ำนะคะวิน่ารักอ่ะแปลกแหวกเหมือนการ์ตูนคนนี้เขาจะตัวนิ่มกว่านี่นิ่ม
จ้ะ
คือพลาสติกคนนี้เนี่ย
แทบจะโปร่งแสง
<laughs> แทบบีบแล้วแทบจะละลายไปกับมืออ่ะแต่หน้าตาสวยขานี้ตอนแรกนึกว่าขยับได้นะครับเมื่อกี้เฌอแตมขยับมาอย่างนี้ปัก
เขาไม่มี
<laughs> เตะขาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อเขาไม่มีงอหัวเข่าอันนี้ก็ไม่มี
เขาไม่มีข้อ
อันนี้ก็ไม่มีหัวเข่า
แต่แขนเขามีข้อนะแขนเขาหมุนได้นะ
ฮะ ไม่อ๋อต้นขาขยับไม่ได้เลยอะเหรอ
ต้นขาขยับไม่ได้
ไหนดูคนนี้สิสาวน้อยญี่ปุ่นคนนี้ต้นขาตัวนี้ขยับได้นะคะสาวคุณพ่อสาว 10 บาทขยับไม่ได้
นี่ แต่ฉันว่าจะชอบตัวนี้มากกว่า
ตัวไหนคะ
ไหน
ชอบตัวนี้แล้วเหรอ
อ้าวเฌอแตมเปลี่ยนใจนะครับเฌอแตมไปชอบ60 บาทซะแล้ว
วิจริงๆอ่ะหุ่นเขาต่างกันไม่เยอะหรอกเขาใส่เสื้อผ้าด้วยกันได้
ดูผมดีกว่าดูผม
อ่ะดูผมผมนี่แม่ว่าแม่ชนะแน่นอน
อันนี้ผูกหนังสติ๊กมาด้วยหนึ่งอัน
ผมบางผมหนาคุณพ่อลองจับสิ
เฮ้ยพ่
เสร็จแล้วพ่อแกะ
อว่าแกะออกมาแล้วจะเจอความมหัศจรรย์
จริงๆพ่อไม่ควรแกะเลยพ่อไม่เคยเล่นตุ๊กตาแกะแล้วจะเจอหนังหัว เขาไม่ให้แกะ
ก็เป็นแบบนี้ อ๋อเจอหนังหัวเลยเหรอ
เจอนะ
มาดูสาวของแม่อ่ะคนนี้ผมเต็มหัวค่ะคนนี้นะคะอันนี้แม่ว่าเรื่องผมคนนี้ชนะแน่นอน
อ๋อ
คือไม่ได้หนาเท่าปลายนะแต่ก็มีผมเป็นเรื่องเป็นราวนะคะอาจจะมีบางบ้างแต่ก็เยอะอะนะว่าเยอะคนนี้พอตอนไม่แก่สวยงามพอแกะแล้วแบบ
10 บาทพ่อว่าก็โอเคนะ
ใช่แต่ควรจะมัดผมไว้ไงโยไม่ควรแกะผมเขา
อ้าวก็แกะออกมาให้ดูไงเราอยากรู้อยากเห็นไง
เรารู้ไหมว่าชุดเขาถอดยังไง
ไม่รู้
เขาไม่มีแป๊กไม่มีอะไรรู้ป่ะเขาถอดยังไง สำหรับสาวคนนี้นะคะวิธีเปลี่ยนชุดก็คือถอดหัว <laughs> จริงๆอันนี้น้องๆบอกแม่มาตอนแรกแม่ไม่รู้น้องมาคอมเมนต์บอก
เอาเหรอ
ใช่ต้องถอดหัว
อ๋อถอดหัวคนนั้นนะคนนั้นถอดหัวได้ปะ
คนนี้เหรอ ก็คงถอดได้แต่คนนี้ไม่จำเป็นต้องถอดหัวนะชุดเขาถอดได้
ของพ่อถอดหัวได้
คนนี้เป็นชุดว่ายน้ำแบบมีสายใสๆตรงนี้ค่ะก็ถอดปกติ
คือ เล่นเราเล่นสวยๆแบบนี้ก็ได้นะพอเวลาเราอยากเล่นแบบสยองขวัญผีหัวขาดเราก็จะน
จริงๆ พอฮาโลวีนเราก็ถอดหัวเลย
เล่นฮาโลวีนได้ด้วย
เฌอแตมเล่นหัวแม่เล่นตัวอย่างนี้เลย
เอาตัวของข้าคืนมาเอ๊ะไม่ใช่สิ
อันนี้ก็ หัวไปไหนต้องเอาหัวของฉันคืนมาอย่างนี้เปล่าไหน
ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อพูดไม่ได้ไม่มีปาก
พูดไม่ได้ หัวอยู่นี่
แล้วเขาต้องจับอันนี้มาเขาต้องจับอันนี้เขาต้องจับหัว
เราก็จับหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตื้อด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 ื้อ
ไม่ใช่ ถอดหัวก่อน แล้วก็จับหัว
อ๋อ
อ๋อ ถึงจะพูดได้ใช่ปะนี่เฌอแตมไปดูหนังผีที่ไหนมาปะเนี่ยอ๋อเหรอ
โห เฮ้ย เมื่อกี้เฌอแตมบอกว่าไปแบบนี้ ถือหัวไปแบบนี้
อ๋อเวลาช้อปปิ้งไม่ต้องถือกระเป๋าถือหัวไปอย่างเงี้ยเหรอ
เฌอแตมชอบตัวไหนอ่ะให้เฌอแตมตัดสิน
ตัวนี้ ตัวนี้
เฌอแตมชอบ60 บาทนะครับมาชิ้นต่อไป10
ฉันชอบอันนี้
บาทของพ่อ
ดูพ่อเมีย
แต่ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้แม่ก็มีแต่แม่ไม่คิดว่าร้าน10 บาทจะมีแบบนี้ไงนี่ของแม่
โอ้โห
60 บาทกับ10 บาทนะของแม่เป็นลายกล่องของขวัญของคุณพ่อเป็นลายอะไรคะ
โหดูของแม่ดูบึกบึนและแข็งแรงมากกว่านะครับ แกะออกมาดูกันเลยดีกว่า
แกะดูกันเลยดีกว่ามันคืออะไร
ของพ่อเป็นลายเด็กผู้หญิงนะครับลายเด็กผู้หญิงเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านี่
อ่ะคุณ
มันวิธีใช้ก็เสียบเข้าไปแล้วก็กดปั๊มออกมา1 2 3ตาดา โอ
อุ้ยเป็นไง้มั่งคมไหมมึงดูที่ความคมชัดว่าตัดได้คมไหมคมชัดไหมคะตัดได้คมชัดไหมเขาเป็น
คมนะ
DIY นะคะก็ไปเนี่ยพอตัดเป็นตัวตุ๊กตาแล้วก็ไปติดตกแต่งการ์ดประดับการ์ด
ของแม่อลังการมากอ่ะ
นี่ดูของแม่ซะก่อนตัดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ
โอ้โห
ถ้าพูดถึงความคมแม่ว่าของแม่คมกว่านะ
เฮ้ยของแม่สวยอ่ะ
ของคุณพ่อแบบยังมี
อ๋อแล้วของแม่ตัดออกมาแล้วเขาก็จะตกอยู่ข้างในนี้อ๋อเวลาตัดนี่เขาใช้ตรงนี้หรือเขาใช้ที่มันร่วงออกมา
จริงๆแล้วมันใช้ได้ทั้งสองทางนะคะอย่างของคุณพ่อนะตัดออกมาเป็นตุ๊กตาแล้วเอาตัวตุ๊กตาเนี่ยไปติดตกแต่งได้หรือขอบกระดาษนี่เราเขียนโน้ตหาเพื่อนแล้วก็ปั๊มเพื่อนรักใช่ไหมเป็นเด็กผู้หญิงสองคนเราอาจจะเขียนโน้ตถึงเพื่อนรักแล้วข้างล่างก็เจาะเป็นรูปผู้หญิงสองคนวาดหัวใจตรงกลางก็ได้เห็นไหมวาดหัวใจตรงกลางหรือของแม่เขียนการ์ด
อ๋อ
อ๋อชื่อตามรู้ละ
ของขวัญเป็นการ์ดของขวัญเขียน Happy Birthday นะข้างล่างก็เจาะปึ๊กเป็นอย่างนี้นี่ มันได้ทั้งคู่
ไม่
แต่ของแม่นี่คือ60 บาทก็คือได้ลายเดียวของพ่อเนี่ยถ้าซื้อ60 บาทพ่อได้6ลาย
อ๋อจริงจริงเออจริงจริงดูของแม่นะคะ60 บาทนะตัดออกมาแล้วขอบเส้นเขาเหมือนมีหมึกด้วยเห็นไหม เห็นไหมขอบเส้นเขาเหมือนมีหมึกอะ ตรงขอบขอบอะเรา
มันเพิ่มความสวยงาม
ใช่มันเพิ่มแล้วก็จะพูดถึงความคมแม่คิดว่าตัว60อะมันคมมาก
แล้วนี่10 บาทของพ่อนี่คือ มีหลายอันเห็นไหม ถ้าซื้อหลายอัน
คุณพ่อนี่ก็นะ
ถ้าซื้อหลายอันมันก็ได้มากกว่าได้ลายมากกว่า
จริงจริงอ่ะจริงแม่แอบสงสัยว่าหมึกหรือคือน้ำมันเขาอาจจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นเอาไว้ก็ได้นะ ไม่แน่ใจเนอะแต่โอเคอันเนี้ยชอบทั้งคู่แม่เอามาใช้งานได้ทั้งคู่
อันเนี้ย feeling ของการ
มันคม
ปั๊มเนี่ยมันสนุกกว่าเพราะมันแม็ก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 
มันคม มันน่าจะคมกว่านะแม่ว่านะอันนี้เราให้ทั้งคู่แม่ชอบทั้งคู่
อันนี้เสมอไม่แต่พ่อว่าพ่อชนะนะเพราะว่าได้6อันนะ
อุ้ยพ่อชนะมา พ่อบอกพ่อชนะมา3 ข้อเลยอะไรเนี่ยข้อ
เห็นกัน
สุดท้ายยัง
เห็นด้วยกันหรือเปล่าครับถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาเลย
น้องๆชอบไปไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
อันสุดท้ายอันนี้พ่อว่าพ่อก็ชนะอีกอ่ะ
โอ้อันนี้แม่ว่าพ่อก็ชนะอ่ะ
ทาดา10 บาท
โอ้อันนี้เป็นของไอของชิตัม
อ้าว
อันนี้
จะแตมเอาเลย
อันนี้ของแม่นะคะ60
มันต่างกันตรงไหนโอ้โหแต่ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย วัสดุคุณภาพความแข็งแรงนี่
อันนี้ชื่อตังว่า
ของแม่ได้นะ
อันนี้เป็นรูปอะไรตังก็ชอบ
เฌอแตมชอบอันนั้นใช่ไหม
กินตังบัว
กินแตงโมหมีกินแตงโม
อันนี้ข้างล่างเขาเหมือนเป็นไม้ไผ่เลยอะ
ชุดดำ
แต่พ่อว่าอันไหนก็เหมือนกันนะคือใส่หน้ากากแล้วก็ตีดีดี
ติ้ง
ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวโยนลองพัดสิอันไหนเย็นกว่า
ต้องยอมรับว่าอันนี้ผลิตลมที่
อันนี้เย็นมาก อันนี้เย็น
อันนี้ก็เย็นเฌอแตมเชียร์ดี
มีแรงดัน
โอเคอันนี้เช้าอันนี้นะ
คือ อันนี้มันอ่อนนี่คะมันดึกๆมันก็เลยจะแบบเย็นน้อยกว่าอันนี้เย็นกว่า
อั
60เย็นกว่า
นนี้น้อยกว่า
ไหนจะแต้มให้คะแนนไหนคะ
เฌอแตมให้ไหน
แต่แด
สำหรับแม่แม่ชอบอันนี้
พ่อว่าพ่อเป็นเอกฉันท์เลยนะครั้งเนี้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ใครมี
ตามและเสมอกันอีกแล้ว
โอ้ เฌอแตมบอกเสมอกันอีกแล้ว
เสมอกันอีกแล้วใครมีความเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ออกมาเป็นข้อๆเลยมีถุงมีตุ๊กตานะ
แต่แค่ข้อสองอัน
มีที่ปั๊มนะแล้วก็มีพัด
เสมอกันแล้ว
พัด
นะ
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ